Fortuner ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ ท่านใดสนใจรถคันไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลย แต่วันนี้นะคะ เก๋จะพาชมรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ทั้ง สาม คันเลยนะคะ จะมีคันไหนสวยๆ ราคาพิเศษ แล้วก็ผ่อนสบายๆ เดี๋ยวเก๋พาไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ บอกได้เลยว่ารถ สาม คันนี้ราคาพิเศษแล้วก็ผ่อนสบายๆ รถสวยใหม่มากๆเลยนะคะ จะมีคันไหนราคาพิเศษแล้วก็สวยแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมแต่ละคันกันเลย ไปกันเลยนะคะเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ เป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคาของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดนะคะ แต่ตัวรถนี่บอกได้เลยว่ารถยังสวยสวยแล้วก็ใหม่ๆเลยนะคะ ด้านในของตัวรถพวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านกลางนะคะ ได้เครื่องเล่นวิทยุแบบ ซี ดี มาแบบนี้เลย แล้วก็ตัวแอร์ได้เป็นแบบออโต้มานะคะ คันนี้เป็นขับสี่นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาแบบนี้เลย ราคาพิเศษด้วยด้านในของตัวรถนะคะ ใหม่ๆกว้างๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังมานะคะ คันนี้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี นะคะ รถขับสี่ด้วย ราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถ Fortuner ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เป็นขับสี่นะคะ มองหารถคันนี้อยู่ รถคันนี้ราคาพิเศษเลย สนใจนะคะ รีบทักหาเกได้เลยนะคะ กับเจ้า Fortuner คันนี้รุ่น สามจุดศูนย์ วี นะคะ นี่เลย รถสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ให้ลูกค้าดูได้เลย ด้านในของตัวรถกว้างขวางมากๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้โทรหาเกที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ได้เลยนะคะ เกยินดีให้ข้อมูล ยินดีให้บริการทุกท่านเลย ส่วนคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ นี่เลย สวยๆ พร้อมขายเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะ เป็นเจ้า โตโยต้า Fortuner คันนี้สีขาวนะคะ คันนี้เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ วี เช่นกันนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็น ที อาร์ ดี ราคาพิเศษจากราคาเดิม ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้ลูกค้าได้ราคาใหม่เลยนะ ราคาเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันนี่ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ สภาพของตัวรถยังสวยยังใหม่นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะ ถือว่ารถยังใหม่นะคะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมานี่เลยค่ะ พวงมาลัยยังใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ได้เป็นวิทยุนะคะ เครื่องเล่นวิทยุแบบ ซี ดี มา ได้เป็นแอร์ออโต้มา ได้เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นขับสี่มาด้วย ด้านในของตัวรถสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังมากว้างๆแบบนี้เลย ถือว่ารถคันนี้ใช้งานมาน้อย แล้วก็ราคาพิเศษ ห้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้ขับสี่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เลย คันนี้นะคะเขาแต่งมาหล่อๆเลยนะ ได้เป็นแม็กสีทองนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้ไปดูกันเลยนะคะ ด้านใน ด้านในนะคะ คุมโทนมาด้วยสีดำได้เป็นเบาะหนังสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ ถือว่ารถคันนี้ก็ยังสวยใหม่มากๆ ราคาอยู่ที่นะคะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากราคาเดิม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ ถือว่ารถสวยใหม่มากๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้ก็สามารถทักหาเกตได้เลย เขาแต่งมาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กสีทองมานะคะ ถือว่าเอาไปใช้งานกันไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ถือพร้อมใช้งานแบบนี้เลย ด้านในของตัวรถถือว่ากว้างขวางเบาะสามารถพับได้คัสตอมได้นะคะ ด้านในนี่ถือว่ารถยังใหม่มากๆเลย ได้เป็นเบาะหนังใหม่ๆมาแบบนี้เลยนะคะ รถสวยๆคันนี้สนใจรีบโทรหาเกดได้เลย ราคาพิเศษเลยนะคะ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะ พวงมาลัยเขาจะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัววิทยุได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี มานะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแบบออโต้มา คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่เลย ด้านในคุมโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็รถใช้งานมาน้อยจริงๆค่ะ รถคันคันนี้ถือว่าหล่อมากเลยนะคะ สนใจรถคันไหน สาม คันนี้นะคะ ทักหาเกได้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่เลยค่ะ แต่งมาแบบหล่อๆ เอาไปใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนคันนี้เลยสีขาวเป็น Toyota Fortuner นะคะ คันนี้เป็นขับสี่ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเหลือแค่ ห้าแสน คันนี้นะคะเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยจากราคาเดิม ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถือว่ารถสวยใหม่มากๆเลย ด้านนี้นะคะ คันนี้เลย ราคานะคะก็พิเศษเช่นกัน ราคาเหลือแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ นี่เลยสวยๆทั้ง สาม คันเลย ใครสนใจคันไหนรีบทักหาเกดได้เลยนะคะ เกดยินดีให้บริการยินดีให้ข้อมูลทุกท่านเลยนะคะ Fortuner สวยๆทั้ง สาม คันเลย สนใจรถนะคะ โทรหาเกดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เกดยินดีให้ข้อมูลยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถราคาพิเศษรถสวยๆคันไหนอีก ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ